ตอนนี้ผมกางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชม กำลังจะลงไปซื้อน้ำที่หมู่บ้านข้างล่างนะครับ พี่ที่ขับหกล้อบอกว่า ประมาณ3 กิโลถึงหมู่บ้านนะครับ ไปดูกันว่า3 กิโลพี่เขาจะ3 โลจริงหรือเปล่านะ ไปไม่งั้นไม่มีน้ำกินนะคุณผู้ชม มันไม่มีขวดใส่อยู่ดีอะถ้าเกิดผมเอาน้ำกรองที่นี่กินก็ ไม่มีขวด
ไม่ค่อยกล้า
<laughs> ครับ
นอกจากพาราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อธาตุน้ำขาวอะไรเงี้ยนะ
ใช่
เออ
ไก่ย่างไปไป
<laughs> โอ้ย
บรรยากาศดีนะตอนเช้าตอนคืนหนาว
<laughs> หวังว่าจะไม่มีเสียงอะไรแปลกๆ
ไม่มี
<laughs>
มาคนเดียวเหรอ
คนเดียวครับ เคยทางใต้รอบนึงแล้วโดนรอบนึงก็โอ้โหสยองเลย
ประสบการณ์
ไม่น่ากลัวแล้วมี
อุทยานอยู่ข้างหลัง
เจ้าหน้าที่ก็อยู่ไกลไกล
ตัวเรียกไม่ได้ยิน
<laughs>
พยายามขึ้นไปแล้วเดี๋ยวมาฟิวไม่สวย
นี่ฝาก follow นะครับ
อ๋อได้ครับพี่ขอบคุณครับ
นอนที่เนินสวรรค์ครับผม
ว่ามาจากไหนมาจาก
มาจากกรุงเทพครับเมื่อคืนผมนอนที่ ลำตะเพินตรงหนองปือ
อ๋อลำตะเพิน
ครับ
นอกปืน
ด่านช้างอะครับ
อ๋อไอ้ที่แถวไอ้นี่ป่ะห้วยคดป่ะ
เออเลยไปอีกเกือบ100 โลครับ
พักตรงนั้นไม่ออก
เอาเดี๋ยว
อึบ ทางขึ้นก็เปรี้ยวๆเนาะ
ขับดีๆเลยเดี๋ยวท้ายโค้ง
โค้งพี่ระวัง
<laughs> ครับผม ขอบคุณครับ <laughs>